สวัสดีครับแฟนบอลทุกคน ในโลกของฟุตบอลที่การแข่งขันไม่ใช่แค่ในสนาม แต่ยังขยายไปถึงตลาดซื้อขายนักเตะด้วย วันนี้เรามาคุยกันเรื่องข่าวลือที่กำลังร้อนแรงในแคมป์แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดปีศาจแดงกำลังอยู่ในการต่อสู้สุดดุเดือด เพื่อเซ็นสัญญากับวันเดอร์คิดจากอายักซ์อัมสเตอร์ดัม นักเตะดาวรุ่งที่หลายทีมยักษ์ใหญ่ในยุโรปกำลังจับตามอง โดยเฉพาะลิเวอร์พูลที่เป็นคู่รักคู่แค้นตลอดกาล นักเตะคนนี้คือใคร ทำไมถึงเป็นที่ต้องการขนาดนี้ และโอกาสของแมนยูจะเป็นยังไง เตรียมตัวให้พร้อม กดไลค์ กด subscribe แล้วไปดูกันเลยครับ จากรายงานล่าสุดของทีม Talk และ Sportsmo Wonder Kid ที่เป็นข่าวนี้คือแอรอน เบลแมนกองหลังตัวกลางชาวดัตช์จากอะคาเดมี่ของ Ajax บ a ลส์แมนถือเป็นหนึ่งในดาวรุ่งที่ถูกพูดถึงมากที่สุดในฟุตบอลยุโรปตอนนี้ ด้วยศักยภาพที่สูงลิ่ว และสไตล์การเล่นที่สมบูรณ์แบบสำหรับยุคสมัยใหม่เบลแมนเกิดเมื่อปี สองพันเจ็ด ที่อัมสเตอร์ดัม และเข้าอะคาเดมี่ Ajax ตั้งแต่เด็ก เขาเป็นผลผลิตจากระบบเยาวชนที่ผลิตสตาร์ดัง ๆ มาหลายคน อย่างเช่นเฟรงกี้เดยอง หรือมัตไทเดลิก แม้จะเพิ่งก้าวขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่ แต่เบลแมนก็สร้างความประทับใจได้ทันที ด้วยการลงเล่นนัดแรกในระดับประชีพเมื่อฤดูกาลที่แล้ว และตอนนี้กำลังถูกคาดหวังจะได้โอกาสมากขึ้นในฤดูกาล สองพันยี่สิบห้าถึงสองพันยี่สิบหก จุดเด่นของบ a ลส์แมนคือความแข็งแกร่งทางร่างกายที่เหนือวัย ความสามารถในการอ่านเกมที่เฉียบคม และการเล่นบอลด้วยเท้าที่นุ่มนวล เหมาะกับระบบ possession based ฟุตบอลของทีมใหญ่ๆในพรีเมียร์ลีก จนถึงตอนนี้บอสแมนลงเล่นให้ทีมชุดใหญ่ของอายักซ์เพียงนัดเดียว แต่ฟอร์มทีมเยาวชนและการฝึกซ้อมทำให้โค้ชหลักของอายักซ์มองว่าเขาพร้อมสำหรับบทบาทตัวจริงในอนาคตอันใกล้ ค่าตัวของเขาจากการคาดการณ์อยู่ที่ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ ล้านยูโร แต่ถ้าฟอร์มยังร้อนแรงต่อไป ตัวเลขนี้อาจจะพุ่งสูงกว่านี้แน่นอน เรื่องราวของบอสแมนกลายเป็นประเด็นร้อนเมื่อมีรายงานว่ามีถึง ห้า ทีมยักษ์ใหญ่ในยุโรป ที่กำลังติดตามสถานการณ์ของเขา โดยแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและลิเวอร์พูลคือ สอง ทีมที่นำหน้าในการแข่งขันนี้ นอกจากนี้ยังมีเชลซี แมนเชสเตอร์ซิตี้ และบาร์เซโลนาที่ส่งสเกาต์ไปดูฟอร์มของเขาอย่างใกล้ชิด สำหรับแมนยูภายใต้การคุมทีมของรูเบน อาโมริม พวกเขากำลังมองหาเซนเตอร์แบ็กตัวใหม่เพื่อเสริมแนวรับ โดยเฉพาะหลังจากปัญหาอาการบาดเจ็บของนักเตะอย่างลิซานโดร มาร์ติเนส และความไม่แน่นอนของแฮร์รี่ แม็กไกวร์ บอสแมนจะเป็นการลงทุนระยะยาวที่เหมาะสม ด้วยวัยเพียง สิบแปด ปี แต่มีศักยภาพเป็นกำลังหลักได้อีก สิบถึงสิบห้า ปี แต่ความหวังของปีศาจแดงก็ไม่ง่าย เพราะหงส์แดงเองก็มองบอสแมนเป็นตัวแทนระยะยาวของเวอร์จินฟันไดที่อายุเริ่มเข้า สามสิบห้า แล้ว อาร์เน่สล็อตกุนซือชาวดัตช์มีความรู้จักระบบอะคาเดมี่อายักซ์เป็นอย่างดี และด้วยผลงานของทีมในปัจจุบันที่มีลุ้นแชมป์ทุกปี อาจช่วยให้ลิเวอร์พูลได้เปรียบในการเจรจา นอกจากนี้ลิเวอร์พูลยังมีประวัติการดึงนักเตะดัตช์มาประสบความสำเร็จ เช่น ฟันไดค์เฟอร์กี้ฟันไดค์หรือไวชนาดุมทำให้บอสแมนอาจอยากมาค้าแข้งที่แอนฟิลด์ นอกจากแมนยูและลิเวอร์พูลก็ยังมีเชลซี แมนเชสเตอร์ซิตี้ ส่วนบาร์เซโลนาต้องการดึงนักเตะดัตช์มาช่วยระบบ possession ของตัวเอง สื่ออย่างคอร์ตออฟไซด์ชี้ว่าการแข่งขันนี้อาจรุนแรงขึ้นในซัมเมอร์ สองพันยี่สิบหก เมื่อสัญญาปัจจุบันของบอสแมนกับอายักซ์เหลือถึงปี สองพัน
พันยี่สิบเจ็ด แต่ทีมดังๆ อาจยื่นข้อเสนอในช่วงมกราคม สองพันยี่สิบหก เพื่อป้องกันไม่ให้ค่าตัวพุ่งสูงเกินไป อายักซ์เองก็เหมือนจะรู้ตัวและคงไม่ยอมง่ายๆ พวกเขาเริ่มเจรจากับเบลส์แมนเพื่อต่อสัญญาใหม่ โดยเพิ่มค่าฉีกสัญญา เพื่อป้องกันการถูกดึงตัวไปแบบราคาถูกเหมือนกรณีเดลิกส์ในอดีต สโมสรอัมสเตอร์ดัมมองว่าเบลส์แมนคือดาวรุ่งที่ดีที่สุดในทีม และต้องการให้เขาเติบโตต่อไปที่นี่ก่อนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในฤดูกาล สองพันยี่สิบหก กำลังอยู่ในช่วงฟื้นฟูทีม หลังจากผลงานที่ไม่ค่อยดีในปีก่อนๆ รูเบน อโมริมเน้นการสร้างทีมด้วยนักเตะหนุ่มที่มีศักยภาพสูง เพื่อให้สอดคล้องกับปรัชญาของ Youth and Energy ของเขา เบลส์แมนจะช่วยแก้ปัญหาแนวรับที่ย่ำแย่ นอกจากนี้การดึงเบลส์แมนมาจะช่วยเสริมภาพลักษณ์ของแมนยูในฐานะที่สโมสรพัฒนานักเตะเยาวชนได้ดี คล้ายกับ Class of เก้าสิบสอง ในอดีต Sportsmo ชี้ว่าแมนยูอาจได้เปรียบ เพราะเอาเข้าจริง ๆ แม้ทีมจะดูย่ำแย่ แต่แท้ที่จริงแล้วแมนยูมีงบประมาณในการซื้อตัวนักเตะได้มากกว่าที่หลายคนเห็น เพียงแต่ตอนนี้อยู่ในช่วงการปรับปรุงระบบการบริหารของเซอร์จิม เลยยังไม่ได้ใช้จ่ายเงินในการคว้านักเตะมากมายสำหรับลิเวอร์พูลที่ฟอร์มดีกว่า อาจดึงดูดเบลส์แมนด้วยโอกาสคว้าแชมป์มากกว่า อย่างไรก็ตามการแข่งขันนี้ไม่ใช่แค่ระหว่างแมนยูกับลิเวอร์พูลแต่รวมถึงทีมอื่น ๆ ที่อาจยื่นข้อเสนอเงินก้อนโตในการแย่งชิงดาวรุ่งคนนี้ คาดกันว่าการย้ายทีมของเบลส์แมนน่าจะเกิดขึ้นในซัมเมอร์ สองพันยี่สิบหก ถ้าเขายังคงฟอร์มดีต่อไป ค่าตัวอาจพุ่งถึง ห้าสิบ ล้านยูโร ซึ่งถือว่าไม่น้อยเลยนะครับสำหรับนักเตะดาวรุ่งสักคนหนึ่งข่าวการย้ายทีมของอารอนเบลส์แมนกำลังทำให้ตลาดนักเตะร้อนระอุ คุณคิดว่าแมนยูจะคว้าตัวเขาได้ไหม หรือลิเวอร์พูลจะได้เปรียบ หรือจะมีทีมอื่นมาตัดหน้าไป คอมเมนต์บอกกันได้เลยนะครับ ถ้าชอบคอนเทนต์ข่าวย้ายทีมแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe และกดกระดิ่งไว้ เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ